สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องพวกไปสุขุส่วนนะครับผม มือนี้ก็อยู่กับเชฟแม็คแซ่บเตะปากคือเก่าครับผม มื้อนี้ครับ กินข้าวเช้านำกันครับพี่น้องครับ มาเด้อ ทำงานครับทำงาน หิวข้าวหิวข้าวแห้ง อืม อืม มันกินเนาะทั้งคนกินทั้งให้หมาพร้อม มาครับพี่น้อง อืม ครับ แซ่บเตะปากคือเก่าครับ กินง่ายกินง่าย อืม ครับ เอากินเข้าไป อืมทั้งคนทั้งหมากินนำกันด้วย ปลาปลาปลา อืม เฮ้ยเรามีแจ่ว มีแจ่วเนาะคักเลย อืม เอามาคั่วอืมแจ่ว อืม อืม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  มาครับพี่น้อง เผื่อหิวข้าวมาเด้อ กินกับเชฟแม็คครับผม
แล้วว่าได้แล้วเพราะว่าเห็นปฏิทิน
ไปครับ เราครับรู้เรื่อง ทำมาละ
ของตู้แปดบาท